Song of the Bandits ลำนำคนโฉด ซีรีส์จาก Netflix พูดถึงเรื่องราวการต่อสู้การผจญภัยในยุคอาณานิคม ที่ญี่ปุ่นเข้ามามีอิทธิพลต่อเกาหลีเหนือ ในช่วงทศวรรษที่ 1920 โดยเล่าถึงกลุ่มคนที่มาลงเอยอยู่ที่ดินแดนไร้กฎหมายของอาณาจักรเขตกันโด ด้วยหลากหลายเหตุผล และได้รวมตัวกันปกป้องที่ดิน ครอบครัว และพวกพ้องของพวกเขา ในช่วงเวลาที่เกาหลีเหนือตกอยู่ภายใต้อาณานิคมของญี่ปุ่น คิมนัมกิล รับบทร้อยตรีอียุน ชาวโชซอนที่อดีตเคยเป็นทหารญี่ปุ่น ฉายาของเขาคือยมทูตผู้พิทักษ์ เป็นนักแม่นปืน เคยสังหารกลุ่มทหารรัสเซียราบคาบเพียงลำพัง แต่มีความรู้สึกผิดติดอยู่ในใจตลอด จึงตัดสินใจลาออกเพื่อไปไถ่บาปรับความผิดที่ฝังอยู่ในใจ เพราะว่าเขาต่อสู้เก่ง เชี่ยวชาญการใช้ปืน และก็เป็นเจ้าแผนการ มีกลยุทธ์ในการต่อสู้ยอดเยี่ยม จึงได้รับการยอมรับให้เป็นหัวหน้ากลุ่มคนโฉด ซอฮยอน รับบท นัมฮีจิน สาวสวยที่ทำงานเป็นพนักงานการรถไฟ แต่อีกด้านหนึ่ง เธอคือสายลับที่คอยส่งข่าวกรองจากฝั่งญี่ปุ่น ไปยังกองกำลังกู้ชาติ หลังจากฝ่ายญี่ปุ่นโจมตีอย่างหนัก เธอจึงคิดวางแผนจะปล้นเงินของญี่ปุ่นที่จะใช้ในการก่อสร้างทางรถไฟไปกันโด เพื่อเป็นทุนให้กองกำลังกู้ชาติ เธอมีนิสัยที่ใจเย็น กล้าหาญ รักความยุติธรรม และห่วงใยเพื่อนร่วมชาติ อีโฮจอง รับบทออนยอนอี มือปืนรับจ้าง ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องเงินเป็นที่สุด อีโฮจองสาวหน้าเก๋ damage แรง จากซีรีส์โรแมนต์สุดแซ่บ Nevertheless เรื่องนี้มารับบทเป็นมือปืน บอกเลยว่าว้าวมาก แสดงดี สายตาที่ส่งออกมาในการแสดงคือปังมาก เรื่องนี้ต้องยอมรับว่าน่าจะสร้างชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอน เพราะว่าเธอในเรื่องนี้ต่อสู้เก่ง ทุกซีนบอกเลยว่าเท่มากและก็น่าจดจำ ยูแจมยอง รับบท ชเวชุงซู อดีตผู้บัญชาการกองทัพของโชซอน หลังจากที่โชซอนล่มสลายไป เขาได้ซ่อนตัวอยู่ที่หมู่บ้านในกันโด เป็นคนที่เข้าใจสัจธรรมของโลก และคอยช่วยเหลือคนโฉดของชาวโชซอน เขามีความเชี่ยวชาญในการใช้ธนูและดาบ อีฮยอนอุก รับบทเป็น อีกวางอิน นายพันชาวโชซอน แห่งกองทัพญี่ปุ่นที่อายุน้อยที่สุด เคยเป็นหัวหน้าของอียุนมาก่อน เขาทำทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือญี่ปุ่นในการครอบครองและบงการชาวโชซอน ซีรีส์ลำนำคนโฉด Song of the Bandits บอกเล่าเรื่องราวในปี 1920 ยุคล่าอาณานิคมของจักรวรรดิญี่ปุ่น หลังจากเข้าครอบครองโชซอน นักรบกู้ชาติก็ถูกขับไล่ไปทางเหนือยังดินแดนแมนจูเรียและยอนแฮจูที่เมืองกันโด เป็นดินแดนอนาธิปไตย ดินแดนที่ไร้กฎหมายในประเทศจีน สถานที่ที่ชาวโชซอนพากันอพยพหนีตายจากการกดขี่ของชาวญี่ปุ่นมาอาศัยอยู่ ร้อยตรีอียุน เป็นชาวโชซอนอดีตของทหารญี่ปุ่น เดินทางมายังกันโด เพื่อไถ่โทษความผิดพลาดที่เขาได้ก่อขึ้นไว้ในอดีต แต่ไม่สามารถทำได้สำเร็จ โชคชะตาจับพลัดจับผลูทำให้เขากลายเป็นหัวหน้ากลุ่มคนโฉด คอยปกป้องชาวโชซอน พวกเขาวางแผนปล้นเงินของญี่ปุ่นที่ถูกขนมาเพื่อสร้างทางรถไฟในเมืองกันโด แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อไม่ได้มีเพียงพวกเขาเพียงกลุ่มเดียวที่ต้องการเงินก้อนนี้ สุดท้ายแล้วเงินก้อนนี้ของญี่ปุ่น แผ่นดินจีน ชาวโชซอน ใครจะเป็นผู้ครอบครองดินแดนกันโดกันแน่ โปรดรับชมกันต่อได้ทาง Netflix เรื่องนี้มีทั้งหมด 9 ตอน ตอนละ 60 นาทีนะครับ รีวิวหลังจากดูซีรีส์เรื่องนี้จบแล้วนะครับ เรื่องนี้บอกเลยว่าได้ feel เหมือนดูหนังแนวคาวบอยฮอลลีวูดที่เป็นเวอร์ชั่นของเกาหลี มีการเดินทางด้วยการขี่ม้าขึ้นรถไฟ แล้วก็บ้านเรือนเนี่ยตั้งอยู่ห่างไกลอยู่ที่ดินแดนทะเลทราย แล้วก็มีการต่อสู้กันด้วยการดวลปืน มีท่าควงปืนในตำนาน และก็อีกหลายอย่างแบบฉบับคาวบอยเลยครับ ส่วน production นี่บอกเลยว่าดีเลิศนะครับ เกาหลีนี่เก่งจริงๆนะครับว่าทำได้ทุกแนวจริงๆ ไม่ว่าจะย้อนยุค หรือจะตะลุยอวกาศไซไฟโรคระบาด หรือจะเป็นดราม่าดำดิ่ง แนวไหนก็คือเกาหลีนี่ทำได้หมดเลยครับ เรื่องนี้บอกเลยว่าออกแนวย้อนยุคบู๊แอคชั่นคาวบอย ดูมันดูสนุกภาพสวยมาก ไม่ว่าจะแสงอาทิตย์รำไรโอ้โหบอกเลยว่าไม่ผิดหวังจริงๆครับกับซีรีส์เรื่องนี้ ในส่วนของนักแสดงก็มีนักแสดงคับคั่งงานดีทุกคนแล้วก็เพิ่มสีสันให้น่าดูมาก ถ้าเรื่องนี้บอกเลยว่ามีแค่พระเอกกับนางเอกอะเนื้อเรื่องมันก็คงจะธรรมดา ชื่อเรื่องก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นลำนำคนโฉดแต่ต้องมีแก๊งคนโฉด แล้วก็ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างของคนหลายคนที่มารวมกลุ่มต่อสู้กัน บอกเลยว่าเรื่องนี้แบบต่อสู้ก็เก่ง แล้วก็ยังพกความฮากันมาเต็ม แถมยังมีมือปืนหญิงที่เก่งเว่อร์ๆฆ่าไม่ตาย โอ้บอกเลยว่าใครที่ชอบซีรีส์เกาหลีแนวบู๊แอคชั่น บอกเลยว่าอย่าพลาดเรื่องนี้ แนะนำเลยครับเรื่องนี้กับ Song of the Bandits ลำนำคนโฉด ดูได้แล้วนะครับที่ทาง Netflix วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ รอบหน้ามีซีรีส์อะไรน่าดูอีกเดี๋ยวเกจะมาแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ